มีใครจะแอบชอบเราบ้างไหม และคนคนนั้นลักษณะเป็นยังไง วันนี้พบกับแม่วิชวิตนะคะ การอ่านของแม่หมอเป็นการอ่านไพ่ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ในคลิปนี้นะ เพราะฉะนั้นดูหลักลัคนาราศีนะคะ หากใช่นะคะ เดือนเกิดของเราวันเกิดของเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ ถือว่าตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร จองดูดวงส่วนตัวได้ด้านบนค่ะ เริ่มที่ หกสิบเก้า บาทแบบพิมพ์ แบบโทรเริ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เพิ่มเพื่อนในไลน์มาเท่านั้น แม่หมอจะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังโอน คนที่เกิดวันที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วยังไงต่อ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภนะคะ และคนที่เกิดอยู่ในวันพุธนะคะ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเอาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ สองสิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสี่ นะ อ่ะ อันนี้มีสิทธิ์จะตรงสูงมากๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะว่าหัวข้อในวันนี้นะคะ มีคนแอบชอบเราหรือเปล่า ข้อแรก มีคนแอบชอบเราหรือเปล่า นึกถึงหน้า เขาดีๆนะคะ ถ้าเราคิดว่าคนคนนี้แอบชอบเราใช่ไหม มาดูซิ มีหรือเปล่า โอ้ย Three of Swords ขึ้นนะคะ <laughs> แล้วยังไง ได้ Four of Wands นะคะ แล้วใบสุดท้ายได้ The Tower นะ คนที่ แอบชอบเรามีค่ะ แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ มีแฟนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเอ่อขี้เหงาเจ้าชู้อะไรแบบเนี้ย เออ เขามาแอบชอบเรา อ่ะชอบเราเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะทะเลาะกับคนรักของเขานั่นเอง เลยทำให้เขาแบบเออหาเป้าหมายใหม่นะคะ อยากจะลองคุยแต่มันจะเป็นการคุยซ้อน อันนี้ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แล้วยังไงต่อนะคะ Six of Swords มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในระยะสั้นๆก็ได้นะคะ หกสัปดาห์ หกวัน หกเดือน อะไรประมาณนี้แค่นี้เท่านั้น แล้วยังไงต่อนะคะ The Hangman ความที่ถ้าเกิดเราอ่ะไปชอบคนคนนี้ที่แอบชอบเราอยู่อ่ะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่บานปลายแล้วทำให้เราแบบทุกข์ใจเลยนะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นขอดูให้เพิ่มเติมนะคะว่าแล้วคนที่จะใช่สำหรับเราเนี่ยจะมาในช่วงไหน เอาแบบไม่มีพันธะนะ พร้อมที่จะรักเราเต็มที่นะคะ มาดูกัน Four อ่า Five of Cups นะคะ ต่อมาได้อะไร ได้ The World นะคะ และได้ The Death คนที่จะใช่นะคะ ไม่มีพันธะจะมาในสองช่วง ช่วงแรกนะคะ จะเป็นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ น่าจะเจอกันจากการงานเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าการออกไปทานข้าวตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ จะเจอ แล้วคนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาคล้ายกับคนต่างชาติแนวยุโรปนิดหนึ่งนะคะ จะเจอกันในสถานที่แบบกินข้าวอะไรแบบนี้นะ แนะนำให้รอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปตามหาคนที่แอบชอบเราเลยนะ นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สมหวังในความรักค่ะ หากคุณผ่านมาพบคลิปนี้นะคะ แสดงว่าโชคชะตาอยากบอกให้คุณรู้ว่า เขาคนนั้นคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอดู energy ก่อนนะว่าลัคนาราศีอะไรที่มีสิทธิ์จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นดวงของคุณนะ มาดูกันนะคะ ได้แก่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะ คนที่เกิดวันที่หนึ่ง หก สิบหก ยี่สิบหกนะคะ แล้วก็คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นอ่าพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันที่ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ คนเกิดวันที่หนึ่ง เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะ ถ้าใช่วันเกิดเราหรือเขาไปต่อได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จองมานะคะ ด้านบนนะคะ หรือว่าเข้าไปตรงไบโอแม่ก็ได้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่มเพื่อนมาในไลน์เริ่มที่ หกสิบเก้า บาทแบบพิมพ์แบบโทรเริ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตอบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังโอน มาดูกันนะคะว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมีความคิดถึงให้กับเราบ้างไหมนะ ได้อะไรเอ่ย ได้ The Emperor นะคะ ใบแรก ต่อมานะคะ Judgment นะคะ ใบสุดท้ายคือ Seven of Wands นะคะ ใบไพ่ใต้สำรับก็คือเป็น Four of Pentacles นั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าคนคนนี้ถ้าถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงค่ะ แต่ว่ากำลังต่อต้านตัวเองอย่างสุดฤทธิ์เลยนะ คือจริงๆช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขานะคะ หรือว่าหน้าฟีด Facebook นะคะ หรือว่าแอปต่างๆนะคะ อย่างเช่นแบบ TikTok อะไรแบบนี้ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ ทำให้เขารู้สึกว่า คิดถึงอะ เออ มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับเราเด้งขึ้นมานะ ก็เลยจะแบบฝืนๆใจนิดนึงนะคะ มองไปทางไหนก็คือจะเห็นแต่หน้าเรา คนคนนี้เป็นคนอีโก้สูงค่ะ ยังไงเขาก็ไม่ทักเรามาเนาะ เออ ก็ถ้าอยากจะคุยกับเขานะคะ ปรับความเข้าใจนะคะ ก็พยายามทักเขาไปนะคะ หรือว่าพยายามโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ให้เขาแบบเริ่มเห็นว่าเราอะคิดถึงเขาอะไรแบบนี้นะคะ เผื่อจะอ่อนลงบ้างนะ เขาแบบก็ค่อนข้างเล่นตัวพอสมควรนะคะ คนเนี้ยคิดถึงแต่เล่นตัว คิดถึงแต่ไม่อยากง้อ คิดถึงแต่แบบอยากอยู่เฉยๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนประมาณนี้นะคะ ก็ คิดว่าทักเขาไปไหม ถ้าคิดถึงเขามากนะนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับคนที่ กดติดตามกดแชร์ให้แม่หมอนะคะ ขอให้ได้รับดวงนี้ไปนะคะ ปังๆกันทุกคนนะ
เขาคนนั้นได้บอกเรื่องราวของเราให้คนรอบตัวเขารู้หรือไม่นะคะ วันนี้พบกับแม่วิชวิตอีกแล้วนะคะ การอ่านของแม่หมอเป็นการอ่านรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ วันนี้ก็พาแม่ลักษมีนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาประทานพรเรื่องเกี่ยวกับความรักความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่กดแชร์และกดไลค์ให้แม่หมอเท่านั้นนะคะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า ลัคนาราศีอะไรที่มีสิทธิ์จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะ ได้แก่คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎคนเกิดวันที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะ และต่อมานะคะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีกันนะคะ คนเกิดวันที่ หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ หรือว่าเวลาดังต่อไปนี้นะ และสุดท้ายนะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารค่ะ คนที่เกิดวันที่ สามสิบส ยี่สิบสาม นะคะ ถ้าใช่นะคะ เป็นวันเกิดเราหรือเขานะ ก็น้อมรับไปนะคะ อาจจะเป็นดวงของเราก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หากไม่มีไม่เป็นไรนะคะ จองดูดวงส่วนตัวได้ตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ หรือว่าจะเข้าไปในหน้าไบโอ แล้วก็กดไปตรงลิงก์นะคะ เริ่มที่ หกสิบเก้า บาทแบบพิมพ์แบบโทรเริ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ระหว่างที่แม่หมอกำลังสับไพ่ก็ขอให้นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆนะ เพราะแม่หมอสับสดนะคะ ไม่มีการแอบไพ่ ไม่มีการเรียงไพ่ไว้ก่อน อ่า Six of Cups นะคะ ต่อมาได้ Page of Wands นะคะ ใบสุดท้ายได้อะไร ได้ The Star นะคะ คือคนคนนี้เนี่ยเขาอะคิดว่าเราเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็ดูซุกซนนะคะ อาจจะมีความรู้สึกน่าเอ็นดูจังเลย ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะ เขารู้สึกเอ็นดูเรา เราเหมือนเป็นแบบเป็นเด็กน้อยในสายตาเขานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ดูเอาแต่ใจ แล้วตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเรามากๆเลยนะคะ เราเป็นเหมือนแบบ รูปร่างหน้าตาดีอ่ะ ดูตรงสเปคมากนะคะ หรือบางคู่บางคนนะคะ เราอาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาที่เขาเคยรู้จักนะคะ เคยคบเคยคุยอะไรแบบเนี้ย ได้ย้อนกลับมานะคะ แล้วต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับเราแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ ก็มีความคาดหวังในตัวเราสูงเหมือนกันว่าเราจะเป็นคนรักที่ดีในอนาคตของเขาได้ อ่า ออกมาดีเลย แล้วมาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนี้เนี่ยเคยเล่าเรื่องของเราให้คนอื่นฟังบ้างไหมนะคะ ข้อที่สองนะคะ เคยเล่าหรือเปล่าแล้วคนคนนั้นเป็นใคร อ่ะ ได้ The Tower ขึ้นนะคะ ต่อมาได้ The Strength นะคะ อันสุดท้าย อ่ะ ออกมาสองใบก็ไม่เป็นไรค่ะ Five of Cups นะคะ และใบสุดท้ายคือ The World คนที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะเป็นพี่สาว น้องสาว น้าอะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะเป็นคุณแม่เขาก็ได้นะคะ ถ้าแม่เขายังอยู่นะ เออ มีการเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของเขาอาจจะดูไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ เพราะว่าในกรณีแรกคือเราอาจจะเคยจบกับเขาไปไม่ค่อยดี กรณีที่สองก็คือเราอาจจะดูดีเกินไปกลัวที่จะมาหลอกแบบญาติพี่น้องของเขาหรือเพื่อนของเขานั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วมันจะดีหรือเปล่าความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะแย่บ้างในช่วงแรกนะคะ แต่สุดท้ายจะดี
วันนี้ก็มาอยู่กับแม่วิชวิตนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ ตัวเรากับเขาจะมีความสัมพันธ์เป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอดูลัคนาราศีที่มีสิทธิ์จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะ เพราะว่าในคลิปนี้นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ เนื่องจากเป็นดวงรวมนั่นเอง ได้แก่คนที่เกิดอยู่ใน พฤษภกันย์มังกรนะคะ คนที่เกิดอยู่ในพฤษภเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ แล้วก็คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะ ก็จะมีคนที่เกิดวันที่ สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบสี่ นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าใช่ไปต่อกับแม่หมอได้เลยนะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ด้านบนนะคะ ไลน์นี้นะคะ สามารถที่จะแอดมาได้เพิ่มเพื่อนมานะคะ เริ่มที่ หกสิบเก้า บาทแบบพิมพ์แบบโทรเริ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แม่หมอตอบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังโอนค่ะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้นะคะเขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะ ได้ Five of Swords นะคะ Ten of Pentacles แล้วก็ The Empress จริงๆแล้วนะคะ ตัวเราอ่ะเป็นคนที่สำคัญต่อใจเขามากๆเลย แต่ ข้อเสียของเขาก็คือเวลาที่เขารู้ว่าใครรักเขามากๆนะคะ เขามักจะไม่ค่อยถนอมน้ำใจสักเท่าไหร่ เพราะเขารู้ว่าความรักของเรามันดูมั่นคง มันดูแบบถาวร มันดูแบบไม่น่าจะไปไหน ไม่ว่าเขาจะดื้ออะไรยังไงนะคะ ตัวเราพร้อมให้อภัยเขานะ และอย่างหนึ่งนะคะ เขามีความรู้สึกผิดนิดหน่อยนะคะ ที่เคยทำให้เราเสียใจ ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราไหม คงจะยังไม่ในช่วงนี้นะ เนื่องจากนี่ค่ะ นิสัยของเขาว่าเป็นคนไม่ค่อยยอมคนนะคะ ก็เขาชอบการแข่งขันด้วยคนคนนี้มักจะไม่ค่อยยอมรับผิดนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะเป็นยังไงกันต่อนะในช่วงนี้นะคะ Hierophant นะคะ เหมือนเรากับเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆตึงๆกันไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเข้ามุมนะคะ มุมของเขามุมของเรานะคะ ไม่ค่อยได้พูดกันนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตัว ตัวเขาอะรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะเราในบางเรื่องนะคะ อย่างเช่นเรื่องที่แบบทะเลาะกันเถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาอยากจะให้เรายอมมากกว่านี้นั่นเอง แล้วเป็นยังไงต่อคะ ตัวเราเริ่มที่จะไม่ยอมแล้วค่ะ มันเลยเป็นเหตุชนวนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ ดูควบคุมได้ยากจังเลยนะ ในช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้น เออ แล้วยังไงต่อคะ ในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านะคะ ตัวเขาอะจะทำตัวดีมากขึ้นนะคะ คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น แต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยที่แม่หมอบอกอะมันอาจจะแบบมีการทะเลาะกันจุกจิกจนเรารู้สึกว่า ไม่อยากจะทนอะอยากจะแบบปลีกวิเวกเลยนะคะ ไม่อยากคุยกับเขารู้สึกเบื่อๆด้วยนะ แล้วอยากจะบอกว่าช่วงนี้อย่าพยายามเถียงกันให้เยอะนะคะ ถ้าเกิดเขาหาเรื่องเราอะเราพยายามเงียบเอาไว้นะ เพราะว่าอีกไม่น่าจะเกิน สองสาม วันนะคะ คือเขาก็จะดีขึ้นเขาน่าจะเครียดเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะคะ หรือว่าการเดินทางไกล การโยกย้ายอะไรสักอย่าง มันเลยทำให้แบบเขาพีคมากในช่วงนี้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ในระยะนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีนะ
เขาคนนั้นจะมีแนวโน้มที่จะชัดเจนกับเราบ้างไหมนะคะ วันนี้นำแม่ลักษมีมาประทานพรนะคะ ใครอยากจะได้โชคได้ลาภนะคะ เรื่องการเงินหรือจะขอเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ โอมชยศรีลักษมีมาตาแปดจบนะคะ ก่อนที่จะขอพรนะ อ่ะ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะขอพรได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะ เพราะว่าการอ่านของแม่หมอเป็นการอ่านรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ มาดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ ได้แก่ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีธนูค่ะ และลัคนาราศี
อ่ากลุ่มนะคะ คนที่เกิดวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะ แล้วก็หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ ถ้าใช่ไปต่อกับแม่หมอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเราหรือเขาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบโทรนะคะ แบบพิมพ์ เริ่มที่ หกสิบเก้า บาท แม่หมอตอบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มาดูกันว่าเรามีโอกาสจะได้สมหวังกับเขาบ้างไหม ได้ความชัดเจนหรือเปล่านะคะ ความชัดเจนจะมาไหมนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ต่อมาได้เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็โอ้ Ace of Swords นะคะ ตรงตัวเลยค่ะ เนี่ยเราจะได้ความชัดเจนนะคะ เร็วที่สุดนะคะ เอาเร็วสุดเลยไหม หนึ่งวันนะคะ หรือว่าอยู่ในเดือนตุลาคมปี หกห้า นี้นะคะ ถ้าเกิดช้าที่สุดไม่น่าจะเกิน สิบเอ็ด วันนะคะ ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราเป็นฝ่ายที่พยายามมาตลอดนะคะ รอช่วงเวลาตามที่แม่หมอบอกแน่นอนจะได้ความชัดเจนค่ะ อะไรที่ทำให้เขาชัดเจนอ่ะข้อที่สองอะไรที่ทำให้เขาชัดเจนเอ่ย Nine of Swords นะคะ ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง มีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ Eight of Swords นะ และสุดท้ายนะคะ ความรู้สึกหึงหวงก็มาค่ะ เขาอาจจะเห็นว่าเราคุยกับใครสักคนในโซเชียลมีเดียแบบสนิทสนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามนะคะ ก็จะรู้สึกหึงหวง นั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาชัดเจนกับเราอ่ะหลังจากอ่ะข้อที่สามนะคะ หลังจากที่เราได้ความชัดเจนไปแล้ว เขาจะปฏิบัติตัวยังไง จะ take action ยังไงต่อนะคะ Seven of Swords นะคะ มาแบบหลบๆซ่อนๆ แล้วยังไงต่อนะ ได้อะไรเอ่ย ได้ Three of Cups นะคะ อาจจะทำตัวแบบเหมือนไปเปิดตัวกับเพื่อนนั่นแหละนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เรียกว่าแบบเบบีหรืออะไรยังไง อาจจะเป็นแบบสมญานามสมมุติขึ้นมาอย่างเช่น อ่า กระต่ายอะไรแบบเนี้ยอาจที่คิดได้นะ แล้วยังไงต่อนะคะ แล้วก็ The Lover ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ปลายปีมีข่าวดีแน่นอนนะคะ เขาจะเปิดตัวแบบชัดเลยว่าคนคนนี้เป็นคนของฉัน แล้วก็เป็นคนที่น่ารักเป็นคนรักของเขานั่นเองนะคะ ก็จะแสดงออกมาทั้งการกระทำแล้วก็แสดงออกให้ชัดเจนแบบเกี่ยวกับพวกคำพุ่งคำพูดอะไรแบบนี้นะอ่ะหากใครอยากจะบูชาแม่รักษมีนะคะพันสองนะ อันเนี้ยทักมาในไลน์ได้ข้างบนค่ะ